สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการประกอบชุดนอนนานะครับ โดยประกอบชุดนอนนาผมจะประกอบขึ้นมาเอง โดยหาซื้อของตาม อินเทอร์เน็ตนะครับ หาซื้อของตามอินเทอร์เน็ต แล้วเอามาประกอบเพื่อจะทำเป็นชุดนอนนาสำหรับคนที่อยากจะ ใช้ไฟบ้าน อยู่ในท้องไร่ท้องนาอยู่ในสวนนะครับ ผมกำลังจะประกอบขึ้นมา แล้วก็ไป อุปกรณ์ก็จะมีอยู่ประมาณ 1 อย่าง 2 อย่าง 3 อย่าง แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งยังไม่มานะครับ คือเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัดไฟก็รอเบรกเกอร์ตัดไฟก็จะเป็น 4 อย่างแล้วก็จะมีสายนะครับ สาย DC นะครับขนาด 4 เบอร์ 4 นะครับขนาด D สาย DC ขนาดเบอร์ 4 นะครับ ก็จะ ประมาณ 2 เมตรผมใช้ แล้วก็จะเอามาประกอบเป็นชุดนอนนา ซึ่งชุดนี้ผมประกอบ คิดคร่าวๆก็อยู่ประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 ชุดนี้ คือในชุดนี้จะมีอยู่ ประมาณ ฝาปิดนี่นะครับ ฝา ปิดแล้วก็ ข้างในก็จะมีอีกปักต่อให้เรียบร้อย แต่พวกนี้จะต่อนะครับ แล้วก็จะเอามา ทำเป็นชุดนอนนานะครับ ไปรอ ก่อนเสร็จ ตอนเสร็จนะครับ เราจะ รีวิวอีกทีหนึ่งว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับ ครับตอนนี้ก็ทำการต่อนะครับ ระบบ ชุดนอนนานะครับ ชุดนอนนาซึ่งประกอบใช้งานชั่วคราวคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ ใช้ไฟ บ้าน เครื่องยี่ห้อไฟบ้านไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ห้ามเกิน 3,000 วัตต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมตู้เย็นอะไรก็แล้วแต่เราไปดูข้างหลังของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้ามันเกิน 3,000 วัตต์ก็คือใช้ไม่ได้ ก็อันนี้ก็คือเป็น charger นะครับ เพื่อต่อไฟเข้ามาแบตเตอรี่ต่อเข้ามา แปลงเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็อันนี้ก็คือ เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัดไฟตัวตัดไฟสำหรับ เวลาไฟกระชากไฟไม่พอนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้ขนาด 12 โวลต์ 60 แอมป์นะครับ ก็จะ test นะครับ อันนี้ก็คือสว่านนะครับ สว่านนี่มี600 400 450 วัตต์นะครับ ก็คือกินไฟอยู่ที่ 450 วัตต์ คือใช้งานได้ครับ ใช้ได้นะครับ ไฟ สว่านใช้งานได้นะครับ นี่คือไฟบ้านนะครับ งานได้ปกติแล้วก็เหลือ จะเป็นพัดลมหรือหลอดไฟก็สามารถที่จะใช้งานได้ ด้วยการเสียบเต้าด้านข้างของตู้นะครับ นี่คือการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบอยู่ หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือการทดลอง ทดสอบเฉยๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตั้งชุดนอนนานะครับ ให้ ลูกค้านะครับ อันนี้ก็ชุดนอนนานี่ก็ประกอบด้วย charger แล้วก็ power inverter นะครับ 3,000 วัตต์ แล้วก็ เบรกเกอร์นะครับ 2 ตัว อันนี้ต่อเสร็จแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเวลา 5 โมงเย็นมันก็ไม่มีแดด ก็ไม่มีอะไรทดลองนะครับ แต่ ตอนนี้ก็ทดลองกับแบตเตอรี่ 1 ลูกไปก่อนนะครับ ก็ test ดู ก็แบตเตอรี่ 60 แอมป์ 12 โวลต์ เป็นแบต มือสองนะครับ แบตเก่านะครับ มันก็การเก็บไฟก็ไม่ดีเหมือนกับแบตมือแรกนะครับ อันนี้ก็คือ test เครื่องเปิดแล้วนะครับ ก็ test เครื่องสว่านนะครับ สว่าน ขนาด450 วัตต์นะครับ สว่าน 450 วัตต์ เขาก็ของไฟบ้านนะครับ นี่คือทำงานนะครับ คือแบตก็ไม่ได้แบตก็เหมือนจะเสื่อมนะครับ มันก็ไม่เก็บไฟก็ มันจะตัดเรื่อยอยู่ แต่พยายามจะใช้กำลังดันเยอะ ไม่มีตัวกระแทกตัวนี้ อันนี้คือทดลองเจาะไม้นะครับ ก็ทะลุ ลองเจาะไม้ก็ทะลุแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทดลองอีกทีหนึ่ง เมื่อแดดมานะครับ ถ้าพายุไม่เข้าซะก่อน นี่คือวันนี้ก็ทดลองแล้วก็ใช้งานได้ครับ ชุดนอนนา มาอยู่นาก็ใช้ไฟบ้านได้ <laughs> จะเชื่อมจะออกจะเจียก็น่าจะ ไม่มีปัญหาแล้ว ครับแผงตอนนี้ก็เชื่อมต่อมาจากของลูกค้าก็คือต่อยอดนะครับ มาจากไอ้ submerse ขนาด1 นิ้วครึ่งเนาะ1 นิ้วครึ่งก็ จะ ยืมแผงสักแผงหนึ่งก่อนช่วงเวลาชาร์จแบตเข้าแบตเตอรี่นี่ครับ แต่ไอ้ช่วงกลางวัน แดดแรงๆ เพราะว่าปั๊มมันยังทำงานอยู่ก็อาจจะเอาไอ้แดดแรงๆถอดออกมาสักแผงหนึ่งก่อน เพราะว่าปั๊มมันทำงานเต็มท่ออยู่ แต่ถ้าแดดอ่อนปุ๊บก็ กลับไปใช้3แผงเหมือนเดิม ปั๊มก็ยังทำงานได้ เพราะแดดแรงๆเนี่ยเราใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ เพราะว่ามัน9 แอมป์ แผงนี้มัน320 340 วัตต์นะครับ แผงนี้ มันจ่ายไฟอยู่ที่9 แอมป์นะครับ อันนี้ ไฟนี่ถ้าแดดเต็มๆนะครับ เขาจ่ายอยู่ที่ 9.52 แอมป์นะครับ ถ้าหนึ่งแผง ครับ อันนี้คือปั๊ม submerse ขนาด3แผงนะครับ3แผง ท่อออกนิ้วครึ่ง ก็เอาไปใช้ในไอ้คอกหมูแล้วก็อนาคตจะเป็นคอกวัวเนาะ คอกวัว คอกวัวคอกวัวบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงปลาอยู่นู่นนะครับ มันจะเป็นเถียงนาพลังงานแสงอาทิตย์นะตอนนี้ <laughs> กระท่อมปลายนาพลังงานแสงอาทิตย์ คือมันยังไม่มีสายไฟที่จะเข้ามานะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟหลวงเข้ามาตรงนี้ก็ ใช้ไอ้ นี่แหละตัวนี้แหละครับ ชุดนอนนา ครับชุดนอนนา เทส เนี่ย ใช้งานได้นะครับ แต่พรุ่งนี้ มาลองเทสเมื่อแดดเต็มนะครับตอนนี้ก็ทดลองใช้งานได้แล้ว